นี่ยังคงขอบคุณเงินรางวัลทุกบาททุกสตางค์ด้วยนะคะส่งมอบเป็นกำลังใจให้เนาะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะโอ้โห โอ้โห มันเปลี่ยนสี ตอนแรกมันก็มาเขียวๆมีฟ้ามาบ้างมีแดงเนาะ สีม่วงเดี๋ยวอีกสักครู่มันจะเป็นสีเทา แถวนี้แหละเดี๋ยวก็มา เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน เราเก็บไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนสีเองนะคะ <laughs> นี่ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ มัดฮะ มัดจำมัดจำรีสอร์ทสองหลัง ร้อยหนึ่งนี่บอก เอาพี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบลงคิวให้หน่อยมัดจำรีสอร์ทสองหลัง <laughs> ร้อยหนึ่ง ไปเที่ยวนะคะขอขายของนิดนึงน้องไหนๆพี่เขาแบบโยนมาแล้วเอ้ย วันนี้มาขายเพลงขายโชว์นะคะใครสนใจก็ติดต่อได้นะคะศูนย์ แปด สี่ สี่ ห้า หก สาม สี่ สี่ สี่เอ้ย พี่เจี๊ยบผู้จัดการนะคะรออยู่ข้างหลัง <laughs> อันนี้ติดต่องานได้นะคะแล้วก็สามารถจองนาไทยนาตายนะคะซึ่งเป็นรีสอร์ทเป็นอีกหนึ่งธุรกิจของตายนะคะจากความฝันเลยนะคะที่จังหวัดนครนายกนะคะตอนนี้ก็ไปเที่ยวพักผ่อนได้เป็นสไตล์แคมปิ้งน้องใหม่นะคะก็เป็นอาจจะไม่ได้เป็นห้องพักแบบหรูหรานะคะเหมาะสำหรับคนที่อยากจะไปพักแบบสไตล์เต็นท์กระโจมทำกับข้าวไปทานเองกันได้นะคะมีหมูกระทะนะคะหรือจะทำบาร์บีคิวอะไรปิ้งย่างได้หมดเลยนะคะก็ผ่านไปทางโน้นอย่าลืมไปแวะพักผ่อนที่นาไทยนาต่ายนะคะ <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อที่โยนมาให้เนี่ยถ้าไม่โยนมาเนี่ยไม่ได้พูดเลยนะคะเนี่ย <laughs> เอาล่ะวันนี้ยังมีเรื่องราวของความรักนะคะเมื่อสักครู่เป็นการต่อสู้ชีวิตอีกอีกรูปแบบหนึ่งนะคะเจอเรื่องการทำงานแต่อันนี้ ในช่วงระหว่างทำงานแต่เชื่อว่าหลายๆคน ได้สัมผัสกับเรื่องราวของความรักแน่นอนอยู่แล้วนะคะมีความรักที่ไหนมันทำให้ชีวิตของเรา มีความสุขนะคะเป็นแรงขับเคลื่อนให้เราทำอะไรมากมายหลายๆอย่างได้ประสบความสำเร็จแต่บางทีหรือบางคนก็ล้มเหลวในเรื่องของความรักนะคะไม่ได้เป็นไปดั่งใจที่เราหวังทุกอย่างแต่นั่นก็ทำให้เรามีประสบการณ์ที่ทำให้เรามีความแข็งแกร่งขึ้นนะคะรู้จักที่จะรักตัวเองรู้จักที่จะรู้ว่าใครรักเราจริงหรือไม่จริงนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้มีเรื่องราวของลูกผู้หญิงคนหนึ่งค่ะแต่ตายไม่รู้ว่า หลายคนที่อยู่ที่นี่พอเจอเรื่องแบบนี้เราจะเลือกเส้นทางไหน เลือกที่จะคบต่อหรือเลือกที่จะเดินบนเส้นทางของตัวเองให้ตัวเองมีความสุขนะคะเพราะฉะนั้นเพลงนี้ใครจำได้นะคะช่วยแต่ดังๆด้วยอีกหนึ่งบทเพลงเด้อค่ะ เฮ็ดคือจังเบิดใจ บ่ห่วงบ่หาแล้วอ้ายบ่หึง น้องสิไปไสก็ไป บ่ทางบ่ไป กับไผ คำที่เฮาคบกันมาดน มีหยังกันหาสิบอกกันแน่ บ่แม่นปล่อยทิ้งปะ ให้ใจกำพร้า ความ หัก อ้ายค่อยๆห่างเหินน้องได้พอเผชิญกับความเหงา อ้ายลอยไปมีเขาแล้วมาบอกเลิกเขา มื้อนี้สิขอคืนดี ตอนนี้คือบ่รักษา มันไปว่าหยังยามน้องเปิดใจ ไอ้ทิ้งน้องแล้วไปมีผู้ใหม่ น้องก็ทำใจคนเดียวเหลืออาย สิมาฮักมาห่วงน้องหยังตอนนี้ ตอนที่น้องลืมอ้ายได้ เป็นหยังตอนนี้จังบ่ใส่ใจ ความค่าฮักที่ให้ตอนน้องเบิดใจแล้ว เป็นหยังตอนนี้จังบ่ใส่ใจ